สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้อง เป็นจั่งใดกันแน่ล่ะเมียบ้านนั่น มื้อแรกบ๊วยตะลงรถนั่น ปานท่านมหาเศรษฐีจากดูไบ บัดมื้อกลับหันเทิงข้าวเทิงผักอีแม่ขนขึ้นรถเนาะ ปีใหม่ได้พ้อหน้ากันกับพอมีแฮงเนาะ สถานีต่อไปสงกรานต์เด้อ มามาสิพาเฮ็ดน่องลายลวกจิ้ม ซอยเนื้อน่องลายแล้วก็มาซอยตะไคร้บิดใบบักกรูด การที่เฮาบิดก่อนสิเอามาใส่นี่มันสิเฮ็ดให้ใบบักกรูดมีความหอมจ้ะ เอาเนื้อน่องลายนั้นมาใส่ซอสหอยคลุกเคล้าให้เข้ากัน เอ้ยๆเสียงเจ้าไข้บ่ บ่จ้า ปีใหม่นี่บ่ได้เฮ็ดหยังมันหนาวมันนอนดึก อากาศก็เย็นน้ำหมอกถืกหัว น่าสิเป็นหวัดเล็กๆจ้ะ น้ำจักหน่อยใส่ตะไคร้ใบบักกรูดลงไป พอหม้อเฮาฟดก็ใส่เนื้อลงไปโคโลยเคลโคลโคเลโคเลนั่นดอกกาโคเลไปกาว่าเลาสุกบ่ต้องให้เลาสุกโดนเด้อ ถ้าเราโดนเกินไปนั้นแสดงว่าเราสิเหนียวหยำยากจ้ะ เอาว่าพอสะดุ้งว่าซั่นเถาะ หลังปีใหม่นี่ไผตียังบ่ทันแล้วก็มาเฮ็ดเมนูลวกจิ้มนี่ล่ะง่ายๆแล้วแล้วก็ตักใส่ถ้วยใส่จานบัดเนี่ย แล้วก็มาเฮ็ดน้ำจอกน้ำจิ้มแบบง่ายๆ พริกข้าวคั่วผงนัวน้ำปลาน้ำลวกเนื้อใส่ลงไปแล้วก็ต้นหอม โคเลโคเลแล้วก็ส่ำนี้ละ เนื้อน่องกรุบๆจุ่มลงไป แล้วเราก็มาทำการจุ่มสวบเข้าไป เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายแล้วก็รสชาติถูกใจเอื้อยหลายเด้อ แซ่บหลาย very good.